วันนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2025 นะครับ ข่าวที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่จนน่ากังวลเลย คือภาพการปะทะรุนแรงที่ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วพาดหัวข่าวจากสื่อต่างประเทศอย่าง CNN BBC Al Jazeera นี่ ไปทางเดียวกันหมดเลยนะ ไทยโจมตีทางอากาศกัมพูชา ฟังดูเหมือนเราเป็นผู้รุกรานเต็มๆเลย วันนี้เราเลยต้องมาสางข้อมูลที่มันพันกันยุ่งเหยิงนี่แหละครับ จากทุกแหล่งข่าวที่เรามี เพื่อจะหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมจู่ๆถึงมารบกัน แล้วข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งฉลองกันไป มันหายไปไหน
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องนี้มันมองแค่ว่าใครยิงก่อนไม่ได้เลย มันมีทั้งสงครามข้อมูลข่าวสาร มีเกมการเมือง มีเรื่องประวัติศาสตร์บาดแผลเก่า ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการค่อยๆ ลอกเปลือกแต่ละชั้นออกมา เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
งั้นเราเริ่มจากจุดที่คนเดือดที่สุดตอนนี้เลยดีกว่า คือพาดหัวข่าวต่างประเทศเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนไทยจำนวนมาก รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ จนคนดังอย่างคุณจูดี้ถึงกับโพสต์ลงโซเชียลฟาด CNN ไปเลยว่า มาแหกตาดูบ้างว่าใครเริ่มก่อน คือมันสะท้อนอารมณ์คนตอนนี้ได้ดีมากเลยนะ
เพราะถ้าเราไปดูคำแถลงของสองฝั่ง จะเห็นเลยว่ามันเป็นหนังคนละม้วนอย่างสิ้นเชิง ในมุมของไทยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเราแถลงชัดเจนนะ ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ยิงใส่เราตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมแล้ว ที่แถวแถวภูผาเหล็กพลาหิน 8 ก้อนทำให้ทหารเราเจ็บไป2นาย
อ๋อ นั่นคือวันก่อนเกิดเหตุการณ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพอเช้ามืดวันที่ 8 กัมพูชาก็ยิงมาอีกรอบ คราวนี้ที่ช่องอาโนมาแล้วก็ลามไปจุดอื่นๆด้วย จนทำให้ทหารไทยเสียชีวิต1นายบาดเจ็บอีกหลายคน นี่คือลำดับเหตุการณ์ตามที่ฝ่ายไทยชี้แจงค่ะ
โอเค งั้น narrative ของไทยคือเราถูกโจมตีก่อนอย่างต่อเนื่อง แต่การโจมตีทางอากาศมันเป็นการยกระดับที่รุนแรงมากนะ ทำไมเราต้องไปถึงขั้นนั้น ทางการเขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
นี่เป็นจุดที่สำคัญมากเลยค่ะ คือไทยยืนยันหนักแน่นว่าปฏิบัติการทางอากาศเป็นการตอบโต้ ไม่ใช่การรุกราน และเป็นการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา เป้าหมายก็จำกัดอยู่แค่โครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกัมพูชา ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พลเรือน ส่วนเหตุผลที่ต้องใช้เครื่องบินรบ เพราะในแถลงการระบุว่าภูมิประเทศตรงนั้นมันเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดค่ะ การจะส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปตอบโต้มันเสี่ยงเกินไปสำหรับทหารของเรา
น่าสนใจนะ ฝั่งไทยพูดเรื่องความชอบธรรมทางทหาร อ้างเรื่องภูมิประเทศกับทุ่นระเบิด ในขณะที่ฝั่งกัมพูชา เขาปฏิเสธทุกอย่างเลยเหรอครับ แถมยังดึงเรื่องมนุษยธรรมมาสู้ด้วย
คนละเรื่องเลยค่ะ ฝั่งกัมพูชาบอกว่าที่ไทยพูดมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย พวกเขายืนยันว่าไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายรุกราน เปิดฉากโจมตีก่อนหลังจากยู่ยูมาหลายวันแล้ว ที่สำคัญคือเขาอ้างว่าทหารกัมพูชาไม่ได้ยิงตอบโต้เลย และที่น่าตกใจคือเขาบอกว่ามีพลเรือนกัมพูชาเสียชีวิตถึง 4 รายจากการโจมตีทางอากาศของไทยค่ะ
โอ้โห นี่มันสงครามข้อมูลข่าวสารของจริงเลย คือพูดกันคนละภาษาเลย ฝ่ายหนึ่งพูดเรื่องความจำเป็นทางทหาร อีกฝ่ายพูดเรื่องผลกระทบต่อพลเรือน เพื่อดึงความเห็นใจจากนานาชาติ ซึ่งดูเหมือนฝั่งกัมพูชาจะทำได้ดีกว่าในตอนนี้นะ ดูจากพาดหัวข่าว
แน่นอนค่ะ เพราะคำว่า air strike หรือโจมตีทางอากาศ มันพาดหัวได้แรงกว่ามาก แต่เรื่องใครยิงก่อน มันอาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งก็ได้นะคะคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือทำไมต้องเป็นตอนนี้ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังที่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายมาถึงจุดนี้
ซึ่งก็มีทฤษฎีจากทั้งสองฝั่งที่ชี้เป้าไปที่เรื่องการเมืองภายในกันแบบตรงๆเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะจากฝั่งกัมพูชา อดีตนายก ฮุนเซน ออกมากล่าวหาอย่างรุนแรงมาก เขาชี้เป้าไปที่นายกอนุทินชาญวีรกูลของไทยเลย บอกว่านี่เป็นการจัดฉากความขัดแย้งขึ้นมาทั้งหมด
จัดฉากสงคราม โห นี่เป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากนะ จัดฉากเพื่ออะไรครับ
เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม หาเสียงก่อนการเลือกตั้งทั่วไปของไทยที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคม ปีหน้าคือปี 2026 ฮุนเซนถึงกับปล่อยภาพเก่าๆ สมัยที่นายกอนุทินไปเยือนกัมพูชาอย่างเป็นมิตรเมื่อปี 2024 ออกมาเลยนะคะ เพื่อสร้างภาพว่านี่คือการหักหลังกันชัดๆ
เหมือนพยายามจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างประเทศ แต่เป็นเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำ แถมยังมีการอ้างอิงไปถึงเรื่องเก่าๆ ที่ว่าการขึ้นสู่อำนาจของนายกอนุทิน ก็มีส่วนมาจากการที่ฮุนเซนปล่อยคลิปเสียง จนทำให้นายกคนก่อนคือคุณแพทองธารชินวัตรต้องพ้นตำแหน่งด้วยนี่นะ
ถูกต้องค่ะ เขาพยายามสร้าง narrative ของการทรยศหักหลังส่วนตัวขึ้นมา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีที่ฝ่ายไทยตอบโต้ ไทยมองว่าข้อกล่าวหาของฮุนเซนเป็นเรื่องไร้สาระ และเป็นแค่การเบี่ยงเบนความสนใจออกจากชนวนเหตุที่แท้จริง ซึ่งในมุมของไทยก็คือประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดค่ะ
ประเด็นทุ่นระเบิดนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะการปะทะรอบนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยเพิ่งหยิบเรื่องนี้ไปพูดบนเวทีโลกที่เจนีวาแค่ไม่กี่วันเองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นจังหวะที่พอดีกันอย่างน่าสงสัย ไทยเพิ่งนำเสนอหลักฐานในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งเป็นรุ่น PMN-2 จากรัสเซียล้ำเข้ามาในดินแดนไทย ซึ่งถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาอย่างร้ายแรง ที่สำคัญคือทุ่นระเบิดพวกนี้มันสร้างความเสียหายให้เราจริง ๆ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา มีทหารไทยเหยียบจนบาดเจ็บสาหัส ขาขาดไปแล้วอย่างน้อย 7 นาย นี่คือสิ่งที่ฝ่ายไทยมองว่าเป็นต้นตอของความตึงเครียดทั้งหมดค่ะ
พอฟังเรื่องทุ่นระเบิดกับทหารที่ขาขาดแล้วมันยิ่งหดหู่เลยนะ โดยเฉพาะเมื่อนึกย้อนไปว่า บรรยากาศมันเพิ่งจะดีมากๆ เมื่อไม่นานมานี้เองใช่ไหมครับ เหมือนเพิ่งจะมีความหวังเรื่องสันติภาพกันอยู่เลย ที่มีภาพทรัมป์กับอันวาอิบราฮิมมาเป็นสักขีพยานด้วยซ้ำไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ความหวังที่พังทลายลงคุณพูดถูกเลยค่ะ เมื่อเดือนตุลา 2025 ที่ผ่านมานี้เอง มีการลงนามถ้อยแถลงร่วมกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งนายกของทั้งสองประเทศลงนามร่วมกัน มีทั้งประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐและนายกอันวาของมาเลเซียเป็นพยาน เนื้อหาหลักๆ ก็ดูดีมากนะคะ คือจะลดความตึงเครียด ถอนอาวุธหนักออกจากชายแดน แล้วก็จะร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด มันเหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริง ๆ
แล้วอะไรที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลงมาล่ะครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนค่ะ หลังจากลงนามได้ไม่นาน ก็มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บสาหัสอีก เหตุการณ์นั้นทำให้ไทยประกาศระงับการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงทันทีเลย คือความเชื่อใจที่มันเปราะบางอยู่แล้ว มันก็เริ่มพังทลายลงตรงนั้น
การระงับนี่ก็เรื่องหนึ่งนะ แต่นี่มันเลยจุดนั้นไปไกลแล้ว การปะทะรอบล่าสุดนี่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลย นายกอนุทินถึงกับบอกว่าข้อตกลงสันติภาพมันไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไป แถมยังให้สัมภาษณ์แบบไม่แคร์เลยว่าจำเนื้อหาไม่ได้แล้ว นี่มันไม่ใช่แค่การระงับแล้วนะ นี่มันเหมือนการฉีกเอกสารทิ้งต่อหน้าเลย
มันคือจุดแตกหักเลยค่ะ ท่าทีที่แข็งกร้าวของนายกอนุทิน พร้อมกับคำขาดที่ว่าจะไม่มีการเจรจาใด ๆทั้งสิ้น มันทำให้เส้นทางการทูตติดตันลงทันที และแน่นอนว่าสร้างความกังวลอย่างมากให้กับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะมาเลเซียที่อุตส่าห์เป็นคนกลางให้ในตอนแรก
ไม่ว่าเกมการเมืองจะเป็นยังไง หรือใครจะเริ่มก่อนก็ตาม สุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับผลกระทบเต็มๆก็คือประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน
แน่นอนค่ะ ต้นทุนของความขัดแย้งครั้งนี้มันสูงมากในแง่ของมนุษยธรรม ตอนนี้มีรายงานว่าประชาชนฝั่งไทยกว่า 35,000 คนต้องอพยพออกจากบ้าน ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว แต่บางรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า ตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบอาจสูงถึงเกือบ 400,000 คนใน 4 จังหวัดชายแดนเลยทีเดียว ฝั่งกัมพูชาก็มีการอพยพเหมือนกัน โรงเรียนกว่า 600 แห่ง โรงพยาบาลหลายแห่งต้องปิดทำการชั่วคราว มันกระทบชีวิตคนเป็นวงกว้างจริง ๆ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันคุ้นๆ เหมือนเราเคยผ่านจุดนี้กันมาแล้วเลยใช่ไหมครับไอ้เรื่องความขัดแย้งตามแนวชายแดน เรื่องแผนที่ที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเนี่ย
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยค่ะ ถ้าเราดูข้อมูลจากวิกิพีเดียจะเห็นว่ารากของปัญหานี้มันย้อนกลับไปได้ถึงสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1907 เลย แผนที่ปักปันเขตแดนในตอนนั้นมันมีความคลาดเคลื่อนจากแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นหลักสากล ความไม่ชัดเจนโน่นนี่แหละ ที่มันเป็นเชื้อไฟมาตลอด และเคยนำไปสู่การสู้รบครั้งใหญ่มาแล้วเมื่อปี 2554 แล้ววันนี้มันก็กลับมาปะทุอีกครั้ง
มีทั้งสงครามข้อมูลข่าวสารที่ต่างฝ่ายต่างเล่าเรื่องของตัวเอง มีเกมการเมืองภายในของทั้งสองฝั่งเป็นแรงขับ มีประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดที่เป็นเรื่องจริงจัง และทำให้คนของเราบาดเจ็บจริง ๆ แล้วก็ทั้งหมดนี้มันตั้งอยู่บนประวัติศาสตร์บาดแผลเก่าที่ยังไม่เคยถูกแก้ไขให้เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สรุปตอนนี้เรากำลังเห็นเรื่องเล่าสองเรื่องที่วิ่งขนานกันไป และไม่มีวันบรรจบกันเลย เรื่องเล่าของฝ่ายไทยคือ นี่คือการปกป้องอธิปไตยจากการรุกรานที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นความจำเป็นที่ต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาด เพื่อรักษาชีวิตทหารและเกียรติภูมิของชาติ ในขณะที่เรื่องเล่าของฝ่ายกัมพูชาคือ นี่คือการถูกประเทศเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่ารังแก โดยใช้กำลังทหารเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายใน และในสงครามข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ ดูเหมือนเรื่องเล่าของไทยกำลังตกเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างมากในเวทีโลกค่ะ
ในสังคมไทยตอนนี้เลย คือเสียงเรียกร้องจากผู้คนที่รู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ที่ยืดเยื้อมานาน และอยากให้รัฐบาลทำให้มันจบๆไปสักที
และนั่นก็อาจจะเป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากที่สุดในเรื่องนี้เลยค่ะ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ว่า การใช้กำลังเพื่อทำให้จบแบบที่หลายคนเรียกร้อง มันอาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของปัญหา แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยืดเยื้อและสร้างความสูญเสียมากกว่าเดิมหรือเปล่า ท่ามกลางอารมณ์ความรู้สึกร่วมของคนในชาติแบบนี้ เส้นแบ่งระหว่างการปกป้องอธิปไตยที่ชอบธรรม กับการกระทำที่อาจจะเกินสัดส่วน จนผลักให้สันติภาพไกลออกไปอีกมันอยู่ตรงไหนกันแน่
และในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง เราจะแยกแยะระหว่างความรักชาติที่บริสุทธิ์ กับการที่เราอาจกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมการเมืองได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่ใหญ่และสำคัญมากจริง ๆ ครับ